เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของคุณป๊อก คุณป๊อกเล่าว่า ผมสอบติดมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ และพอช่วงเทอมแรก ก็จะมีรับน้องของคณะ ผมอยู่คณะนิเทศครับ โดยครั้งนั้นรุ่นพี่ และอาจารย์ จัดทริปไปเที่ยวที่เกาะแห่งหนึ่ง ทางภาคตะวันออกนี่เองช่วงนั้น ทุกคนก็ยังไม่ได้สนิทอะไรกันมากมาย วันออกเดินทางคือเช้าวันศุกร์ เดินทางไปถึงท่าเรือก็เที่ยง และก็ต้องต่อเรือไปอีกจนถึงเกาะ ที่พักของเราค่อนข้างเป็นส่วนตัว เรียกได้ว่าเหมาเกือบหมดทุกบังกะโล ของรีสอร์ทนั้นเลยพอถึงที่พัก ก็จะแบ่งกลุ่มกันหลังละสี่คน ที่นอนจะเป็นแบบปูพื้นนอนเรียงกันเป็นแถวสี่คนครับ พอเก็บข้าวของเสร็จ พวกอาจารย์และรุ่นพี่ ก็นัดไปที่หาด และก็เริ่มกิจกรรมกัน จะเป็นกิจกรรมเพื่อความสามัคคีทั่วไป ตลอดทั้งบ่าย พอหลังอาหารเย็น ช่วงกลางคืนจะมีกิจกรรมวัดความกล้าครับ ผมก็พอจะเคยได้ยินมาบ้าง โดยรุ่นพี่จะแบ่งกลุ่มพวกเราเป็นกลุ่มละประมาณสิบห้าคนต่อรุ่นพี่หนึ่งคน พาเดินขึ้นไปบนเขาและก็เข้าป่าครับ เดินไปลึกเลยจนไปถึงลานที่เป็นพื้นทรายแต่รอบๆก็เป็นป่า ตอนกลางวันมันคงไม่เป็นไร แต่กลางคืนนี่มันทั้งเงียบทั้งมืดและก็เย็นๆ ยังไงบอกไม่ถูก กิจกรรมนี้คือให้พวกน้องใหม่จุดเทียน นั่งล้อมเป็นวงกลม และหลับตาทำสมาธิ โดยรุ่นพี่จะนั่งอยู่ตรงกลางพร้อมกับจุดธูปไว้หนึ่งดอก และก็เล่าเรื่องผีครับ โดยที่ห้ามให้ใครลืมตาจนกว่าธูปจะหมดดอก และถ้าจับได้ว่ามีคนลืมตาแม้แต่คนเดียว จะต้องเริ่มจุดธูปเล่มใหม่ดังนั้นแน่นอนว่า ไม่มีใครอยากลืมตาแน่ๆ ระหว่างที่ผมนั่งฟังรุ่นพี่เล่าเรื่องผีไป สักพัก ผมรู้สึกได้ยินเหมือนเป็นเสียงเดิน บนพื้นทรายเวลามีเดินก็จะมีเสียงครับ ไม่น่าใช่รุ่นพี่คนนี้ครับ เพราะเสียงมันมาจากด้านหลัง เหมือนเดินวนไปมารอบๆวงที่เรานั่งกัน ตอนนั้นผมก็ไม่กล้าลืมตากลัวจะต้องเริ่มใหม่ แต่ผมก็คิดในแง่ดีว่า คงจะเป็นรุ่นพี่คนอื่น แอบตามมาแกล้งให้กลัวหรือเปล่า ผ่านไปน่าจะประมาณไม่ถึงสิบนาที โอเพื่อนผมที่อยู่ข้างๆร้องลั่นขึ้นมาเลยครับ ทุกคนตกใจลืมตา หันหลังไปมองกันหมด รุ่นพี่ถามว่ามีอะไร ร้องทำไม โอเพื่อนผมบอกว่า เมื่อกี้มีมือมาจับที่ท้ายทอย ผมมือเย็นเยือกเลย ตอนนั้นทั้งรุ่นพี่และทุกคนต่างตกใจกลัวกันหมดสุดท้าย ก็แยกย้ายกันลงจากเขาทันที พอกลับมาถึงที่พัก โอซึ่งก็นอนห้องเดียวกับผมนี่แหละ มันก็บอกว่าเมื่อกี้มันแกล้งจะได้ลงมาเร็วๆ แล้วมันก็หัวเราะใหญ่ จนคืนนั้น ก็นอนหลับเรียงกันสี่คน โดยผมจะนอนในสุดฝั่งติดหน้าต่าง ถัดมาเป็นโนกลางดึกผมลุกมาเข้าห้องน้ำเป็นห้องน้ำในตัวติดกับประตูเข้าห้องตอนนั้นจำได้ว่าท้องเสียครับ ระหว่างทำธุระกดเล่นมือถือไป ก็ได้ยินเสียงประตูห้องครับดัง กึกกัก กึกกักก็ไม่ได้คิดอะไรคงเป็นลมตีเข้ามา พอทำธุระเสร็จเปิดประตูห้องน้ำออกมายังไม่ทันปิดไฟห้องน้ำสายตาผมมองไปที่ ที่นอนแล้วรู้สึกแปลกๆเลยลองนับเท้าดูหนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดเท้า มีเท้าเพิ่มขึ้นมาจากตรงผ้าห่มของโงตอนนั้นไม่ได้ตาฝาดแน่ๆครับมองแล้วมองอีกยังไงก็มีเท้าเกิน ผมเดินเข้าไปปลุกเพื่อน คนที่อยู่ใกล้ห้องน้ำที่สุด มันก็งัวเงียลุกขึ้นมา ผมชี้ให้มันมองไปที่เพื่อนคนนั้นจังหวะนั้นเอง สิ่งที่ผมกับเพื่อนเห็นคือเงาดำๆเป็นร่างคน ลุกขึ้นมาจากที่นอนตรงนั้นและก็เดินหายไปทางหน้าต่าง ผมกับเพื่อนได้แต่มองหน้ากันตัวแข็งทื่อ และคืนนั้นผมนอนตรงนั้นยาวเลย ไม่กล้ากลับไปนอนที่เดิม เช้าวันต่อมาตอนไปกินอาหารเช้าพวกผมสี่คนก็ไปนั่งโต๊ะใหญ่แต่สิ่งที่แปลกคือพนักงานกลับเสิร์ฟจาน และช้อนส้อมให้ห้าชุด โดยชุดที่ห้าวางไว้ที่ข้างๆโอ ผมกับเพื่อนที่เห็นเมื่อคืนชักใจไม่ดีแล้ว เลยเล่าเรื่องเมื่อคืนให้โอฟัง สังเกตได้ทันทีเลยว่าโอสีหน้าเปลี่ยนไปโอบอกพวกผมสั้นๆว่าชัดเลย กูโดนแล้ว และเล่าต่อว่าเมื่อคืนมันแทบไม่ได้นอนเลยตอนกลางดึกมันรู้ด้วยว่าผมลุกไปเข้าห้องน้ำแต่มันขยับตัวไม่ได้เหมือนมีคนมาบีบคออยู่ ได้แต่ลืมตาแต่พอลืมตาก็เห็นรางๆเป็นร่างผู้ชายผิวคล้ำตาแดงก่ำ คล้อมอยู่จ้องมองด้วยสายตาเครียดแค้น ได้ฟังอย่างนั้นพวกผมนี่ขนลุกชูชั่นเลยครับ สุดท้ายจนกลับกรุงเทพ ก็เหมือนจะยังตามมาอีกเพราะยังมีเหตุการณ์บ้าง ที่เวลากินข้าว แล้วจะได้ชุดจานช้อนส้อมเกิน จนโอมันต้องไปเข้าวัดทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้เหล่าสัมภเวสี อยู่นานกว่าจะกลับเป็นปกติ